นี่เป็นบรรยากาศตีสี่นะครับ สี่นาฬิกายี่สิบนาที สถานีรถไฟกรุงเทพนะครับ เงียบสงบดีเหลือเกิน ยังไม่มีรถไฟเข้านะครับ เงียบมากเลยนะครับ แต่ว่าตีสี่ก็เปิดจำหน่ายตั๋วแล้วนะครับ เพราะว่าตีสี่ยี่สิบนาทีก็จะมีขบวนรถออกจาก สถานีกรุงเทพเที่ยวแรกนะครับ ไป ลพบุรีนะครับ ตอนนี้ก็ออกไปแล้ว แล้วก็ ขบวนที่สองก็จะออกตีห้ายี่สิบนะครับ ไปชุมทางแก่งคอย เป็นรถชานเมืองนะครับ ให้ดูบรรยากาศตอน จะเช้านะครับ ตอน อ่าอะไรอ่ะ บรรยากาศช่วงเช้ามืดนะครับ เริ่มมีผู้โดยสารมาซื้อตั๋วเริ่มเดินทางแล้วนะครับ เมื่อกี้ไปต่อแถวซื้อตั๋วยาวเยอะนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ